เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นก็ยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกันหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลขเก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้นะครับก็จะเป็นมีดเทพสัตราของครูบาอาจารย์นะครับนะในเขตภาคเหนือตอนล่างนะครับนะ โดยก็คือเฉพาะที่วางไว้นะครับนะอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนองโพของเรานะครับจะได้นำเอามาให้ท่านได้รับชมนะ ส่วนวางไว้ด้านล่างนะครับจะเป็นผ้ารอยเท้าของหลวงพ่อเดิมนะซึ่งเป็นผ้ารอยเท้าที่ท่านได้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะเป็นในเขาเรียกว่าเป็นผ้ารอยเท้าในยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะครับนะก็มาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ ที่สำคัญถ้าพูดถึงเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อนอกจากเป็นมีดหมอนะครับก็จะมีพวกงาแกะนะครับนะพระรูปหล่อนะก็จริงๆก็มีนะครับนะสำหรับผมก็จะมีทุกอย่างที่เป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับนะแต่ที่มีมากที่สุดก็ต้องเรียนท่านตรงๆว่าจะเป็นมีดหมอนะ ที่ผมได้รวบรวมนะครับนะเอาไว้ก็ ต้องบอกว่าจะเป็นมีดหมอนะครับนะ ต้องบอกว่ามากที่สุดนะครับนะ ถ้าเป็นผ้ารอยเท้าหรือจะเป็นเสื้อยันอะไรต่างๆพวกนี้ก็มีนะครับนะ แล้วก็พระรูปหล่อนะโดยเพราะรูปหล่อ กุพนมลอกนะครับนะ ก็ มีไว้อยู่นะครับมีไว้อยู่หากท่านไหนมีความสนใจนะครับอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับนะก็ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามกันได้นะครับนะ ในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบนะ ก็ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเก๊แท้นะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินเหมือนว่าดูจะดีนะครับแต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะ อันนี้ก็เรียนนะครับนะแฟนคลับทุกๆท่านเอาไว้นะครับนะจะได้เป็นที่ทราบกันนะ ที่พี่ที่พูดนะครับตอกย้ำกันไว้ก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามนะ ก็เยอะนะครับนะก็จำเป็นต้องพูดในสิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า ตอกย้ำกันไว้นะครับในทุกคลิปทุกวิดีโอนะ เอาละครับวันนี้ก็จะใช้เวลาไม่เยอะนะครับในการทำคลิปนี้นะครับนะเดี๋ยวก็จะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูมีดเล่มนี้กันนะครับเป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้นะครับของหลวงพ่อเดิมนะ เอาละเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะ วางนะครับก็คือ ดินสอไว้นะครับนะจะวางดินสอไว้นะแล้วก็ เดี๋ยวจะ หยิบมีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับนะ <coughs> นะ เป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้นะ ที่สำคัญนั้นนะครับนะ ทั้งด้ามและฝักนะครับจะเป็นไม้คูนนะ เป็นไม้คูนเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะซูมให้ท่านได้ เห็นรายละเอียดนะครับนะ นี่นะพยายามให้ดูในเรื่องของรายละเอียดนะ เป็นตาคูนนะครับนะนี่นะ เป็นไม้คูนนะครับทั้งด้ามและฝักนะพูดถึงไม้คูนก็เป็นไม้ที่ มีทนสิทธิ์นะครับนะเป็นไม้ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวนะ ต้องบอกว่าไม้คูนนี่ใช้ได้ตั้งแต่ รากนะครับนะ ไปยันนู่นเลยนะครับนะยอดต้องบอกว่าไปถึงยอดเลยนะ อาจจะเป็นใบอ่อนใบแก่หรือว่าจะเป็นดอกอะไรต่างๆวันนี้ใช้ได้หมดนะครับนะ เอาก่อนเป็นว่า เป็นไม้ มงคลนะครับต้องบอกว่าเป็นไม้มงคลนะ ที่สำคัญนะครับแหมก็แหมรัดฝักนี่จะเป็นเชือกนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็จะเป็น ขาปิ่นโตนะ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็จะนี่นะ นะครับนะ เป็นมีดยุคต้นๆนะครับนะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานะ ถ้าพูดถึงมีดยุคต้นก็เป็นมีดอีกเขาเรียกว่า เป็นส่วนใหญ่จะเป็นด้ามไม้นะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากนะ อ่าก็นี่นะครับพยายามจะ ให้ท่านได้ดูรายละเอียดต่างๆนะ หลักๆเลยในการที่เข้ามาทำคลิปทำวิดีโอนะครับก็ต้องการเน้นเอาเครื่องรางนะครับหรือว่ามีดหมอนะของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่างอย่างที่ได้เรียนไปนะ ก็เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะเอามาให้ท่านได้รับชมนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้เข้ามาพิจารณานะครับนะ อะไรใช่ไม่ใช่ก็ต้องผมว่า ถ้าผมพูดนะครับว่าดีอย่างนั้นนะครับนะสุดยอดอย่างนี้ผมว่าบางที สู้ ท่านผู้ชมไม่ได้นะครับนะอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยก็คือเป็นคนบอกนะ ว่าดีไม่ดีนะครับนะส่วนคนพูดผมว่า ก็จะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนั่นแหละนะแต่พูดไปแล้วของมันไม่ใช่มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ นะครับนะก็ลอง อยากให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามาดูนะครับนะดูก่อนนะ เมื่อดูแล้วเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับนะหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหน หรือว่าเห็นว่าเป็นดีนะครับนะแล้วก็มีประโยชน์นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยกันทำการกดไลค์หรือว่ากดแชร์กดติดตามนะ หรือหากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเมื่อท่านชมแล้วนะครับหากท่านติดตรงไหน หรือว่ามีข้อสงสัยอย่างไรนะครับนะ ก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ อ่าก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับนะ อ่าเบอร์ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หกนะครับในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ อ่ายกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ได้ขออนุญาตเอาไว้นั่นก็คือในเรื่องของเกแท้นั่นแหละนะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามเป็นคำตอบที่ อ่าไปทำลายความรู้สึกของคนนะครับนะ อ่าและคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะก็เรียนเอาไว้อย่างนี้นะ นี่เรามาดูในส่วนของใบนะครับนะ ใบนะครับก็เป็นลายน่องสิงนะครับนะ น่องสิงในยุคโบราณนะเป็นศิลปะนะครับนะ บ้านๆนะพูดถึงมีดยุคต้นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะชาวบ้านนะครับนะเป็นช่างชาวบ้านว่ากันง่ายๆนะ อ่าก็คือเนื่องจากสมัยก่อนนี่นะครับนะมีดหลวงพ่อเดิมนี่ ถูกสร้างขึ้นมาก่อนหลวงพ่อเดิมที่จะสร้างนะครับนะ อ่าก็หมายความว่าชาวบ้านตีนะชาวบ้านตีขึ้นมานะครับเมื่อตีขึ้นมาเสร็จปั๊บก็จะ นำมาถวายหลวงพ่อให้หลวงพ่อทำการปลุกเสกให้นะ อ่าก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะ คือพูดถึงมีดหมอเนี่ยก็มี คู่กับแผ่นดินไทยมานานแสนนานนะครับนะแต่ก็ มาในยุคของหลวงพ่อเดิมก็เรียกว่าเป็นที่นิยมกันอย่างมากนะครับก็เนื่องจากว่าในยุคนั้นเป็นยุคที่สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนะ คนก็ได้พึ่งพาเขาเรียกว่าสิ่งที่ ชาวบ้านได้พึ่งพาได้ดีที่สุดนะครับในยุคนั้นสมัยนั้นก็เลยเรื่องของวัดนี่แหละนะโดยเฉพาะวัดหลวงพ่อเดิมนะครับนะ หลวงพ่อเดิมท่านก็ได้ ริเริ่มสร้างนะครับนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลมา ในยุคนั้นค่อนข้างที่จะมากนะครับก็เนื่องจากว่าชาวบ้านเนี่ยก็ ต้องการนะครับนะ สิ่งเหล่านี้นะครับมาไว้ในครอบครองเพื่อจะยึดเหนี่ยวนะครับนะเป็น เขาเรียกว่าทางด้านจิตใจว่ากันง่ายนะ ก็คือหลวงพ่อเดิมที่สำคัญหลวงพ่อเดิมเป็นที่รักนะครับเป็นที่เคารพเป็นที่ศรัทธาของ ศิษยานุศิษย์หรือว่าชาวบ้านนะครับนะทั้งในทั้ง ในเมืองนครสวรรค์แล้วก็ จังหวัดใกล้เคียงนะครับหรือเรียกว่าต้องต้องบอกว่าทั่วประเทศนะ อ่านะครับนะ อ่าก็ ในยุคนั้นสมัยนั้นวัดเป็นสิ่งที่ ชาวบ้านได้พึ่งพาได้มากที่สุดได้ดีที่สุดต้องเรียนอย่างนั้นเลยนะ อ่านี่นะครับผมพยายามจะให้ดูนะครับก็คือชัดๆนะ เอาล่ะเมื่อเราดูในส่วนของภายนอกนะครับนะไปแล้วเมื่อ ชักใบนะครับมีดออกมาก็ อยากให้ท่านดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะครับดูกันแล้วก็ดูดูให้หมดนะครับนะดูให้ครบดูให้จบว่ากันง่ายนะ ข้างนอกที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่าแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้รับชมนะครับนะ ทั้งหมดทั้งนอกและในนะ มีดทุกเล่มนะครับที่ได้นำมาเก็บนะครับนะไว้เนี่ยก็จะถูกชโลมน้ำมันนะ ก็คือเพื่อรักษาผิวของเหล็กนะครับนะที่สำคัญน้ำมันที่นำมาชโลมก็จะเน้นเป็นน้ำมันมะพร้าวนะครับหรือจะเป็นน้ำมันมะกอกนะครับนะ น้ำมันมะกอกที่ สกัดมาจากพืชนะ ก็จะ คนในยุคโบราณโบราณนะครับนะท่านจะ ใช้น้ำมันนะครับนะเหล่านี้มาชโลมนะครับเพื่อรักษา ผิวของเหล็กนะครับให้อยู่กับ เมืองไทยเรานะครับให้อยู่กับแผ่นดินเราไปยันชั่วลูกชั่วหลานว่ากันง่ายนะครับนะ คงไม่มีใครหรอกนะครับของที่ใช้แล้วไม่ได้ดูแลบำรุงรักษานะ สิ่งเหล่านี้ก็จะไม่ต่างกับเขาเรียกว่าพวกปืนนะครับนะ คนไหนที่เคยใช้ปืนก็จะเป็นที่ทราบกันดีนะครับนะเมื่อใช้แล้วเนี่ยก็จะหมั่น ชโลมน้ำมันหรือว่าดูแลรักษานะเพื่อให้ อยู่คู่ ลูกคู่หลานนะครับนะ ไปนานแสนนานว่ากันง่ายนะครับนะ เอาล่ะนะครับเมื่อเราชมในส่วนของใบไปแล้วก็มาดูในส่วนของกันกันก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับนะ เป็นจุดที่ได้รวบรวมมวลสารนะครับนะบรรจุเอาไว้ในแกนกลางของกันมีดนะ เช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีหรือจะเป็นแผ่นตะกรุดนะครับนะ ก็ดีนะครับนะเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะถูกปิดด้วยข้างนะครับนะ อ่านี่นะครับตามที่ท่านได้เห็นอยู่นะครับนะ อ่าก็เรียกว่าปิดเป็นอย่างดีเลยนะครับนะ อ่าที่สำคัญนะครับตรงกันก็จะเป็น ไม้ไผ่ตันนะครับนะอยู่ในแกนกลางของ กันนะครับมีเล่มนี้ด้วยว่ากันง่ายนะครับนะ อ่าก็ถือว่าเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็ ถือว่าจบนะครับนะถือว่าจบพิธีในการก็เรียกว่า ทำพิธีนะครับมีดว่ากันง่ายๆนะ นี่เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ใช้เวลามาทั้งหมดก็คืออยู่ที่ สิบสามกับ ยี่สิบแปด วินาทีก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับน่าจะเป็นท่าน ใหม่หรือจะเป็นท่านเก่าๆนะครับนะก็ดีหากท่านชมแล้ว เมื่อท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในเทโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์หรือว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยกันนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่าลืมนะครับให้เข้ามาช่วยทำการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ โดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะครับเมื่อเข้ามา ติดตามเยี่ยมชมแล้วหากท่านชมแล้วเมื่อท่านติดตรงไหน หรือว่าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ